ใครเก็บโทรศัพท์สีแดงได้ให้มาส่งที่มือผู้บรรยายนะครับยี่ห้อซัมซุง อ่ะมาฟังกติกาดู นี่ครับ คู่นี้ไปกับ 4,000 นะครับ5 ยก สีอันเอามาคืน เอาไว้ที่อาจารย์บุญช่วยก็ได้ โทรศัพท์จริงก็โง่โอ้เจ้าอะไร เสียแมนเดี๋ยว ให้เก็บโทรศัพท์ซัมซุงสีแดงได้ครับคู่นี้ไปกลับเท่าไหร่ 6,000 มาครับปีกองมาอาจารย์ นี่ครับคู่ต่อไปมารอเลยครับ ก้องเพชรเพชรเมืองพลศักดิ์วินยู แปะยิ้ม JS มวยไทยกับนาธานลูกบ้านใหม่รับนวมตาแดง นี่ครับถีบซ้ายสกัดไว้ครับ เพชรเอก น้ำเงินกำปั้นปูนี่ครับ คู่ที่ 6,000 นะ แม่ทำท่าสิครับ โดนเช็คยางเอาแข้งขวาไป ศอกมาครับ ตีขวาด้วยครับ กำปั้นเพชร น้ำเงินแก้งคอแดงจตุรัสครับ โอ้ ดูครับ ขวาไปดูดิครับกรรมการนับเลย เข้ามุมขาว เชียนเบี้ยว โด ลื่นนิดนึง โอ้ย กรรมการนับอีกครั้ง เอาบายบายเลยครับ